วันนี้นะคะ เราอยู่กันที่ไหนคะ
ที่เดิม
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 ที่เดิมที่เดิมเพิ่มเติมคือแบบวันนี้เราสวยมากนะคะไม่มีใครไม่ชม
สวยทุกวัน
เราชมตัวเองก่อนนะคะ
เออ
โอเควันนี้นะคะ เรามาสไตล์แบบธีมคุณแม่แม่นะคะ เดี๋ยวให้แนะนำตัวเองก่อนดีกว่านะคะ เธอคนนี้น่าคุ้นๆนะคะ
ค่ะ โอนเองค่ะ
ค่ะโอนให้ไวโอนได้นะคะ ไม่ใช่
<laughs>
ชื่อดีนะ
ต้องตำรับ
ไม่ได้แนะนำตัวเองหรือว่านี่ขู่กรรโชกแฟนเพจคะเนี่ย
ค่ะ ใช่ ค่ะ
โอนค่ะ
โอนค่ะ รีบโอนเลยค่ะ
โอน
ไม่โอนค่ะต้องอย่างนี้ด้วย
อ่
ใช่ค่ะ
เออโอนรักคุณอะไรอย่าง
า อ่า
ค่ะ
เงี้ย
แนะนำตัวค่ะ
ค่ะ ชื่อโอนนะคะฮารุไทยค่ะคาเดโกะค่
ค่ะ ค่ะ ค่ะชื่อห
เหมือนกันเหมือนกัน
ะ
ฤทัยเหมือนกัน
ชื่อเหมือนกันเลย
ค่ะ ชื่อเหมือนกันค่ะ
ค่ะเป็นไงอายุเท่าไหร่ เป็นใคร
อายุ 37 ปีนะคะ งวดที่แล้วก็มาแล้ว
ค่ะ
แต่บึบกว่านี้ งวดที่แล้ว
เขาเรานี่เป็นโสดหรือไงคะ
คุณแม่ลูกสองค่ะ
คุณ37คุณแม่ลูกสองยังฟิตนะคะ
เสีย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 เรียกว่าเสีย
ค่ะ
รอบที่แล้วมาแล้ว
มาแล้ว
รอบที่แล้วมาตอนนั้นรู้สึกว่าจะอวบจังกว่านี้นะ <laughs> เท่าไหร่
โอ้
น้ำหนักเท่าไหร่ตอนนั้น
ประมาณเกือบ70 ค่ะใช่ค่ะ
เกือบ 70ใช่ไหม แล้วตอนนี้
57แล้วค่ะ
ทำไมถึงได้มา
อ๋อ พี่แอลบอกว่าไม่ผอมไม่ต้องมาค่ะ
อาจารย์ตรงที่พิกัดก็คือ
เหมือนใบสั่งอะไรก็ไม่รู้อะ
พิกัดมันเป็นบ้านฉัน ฉันต้องมีใบสั่งนิดนึง ถ้าอยากได้รูปสวยๆ มาทำคอนเทนต์ต้องผอมก่อนเพราะว่าจริงๆ
ค่ะ
อยากให้โอนเปลี่ยนแปลงเนาะ แล้วก็
ค่ะใช่ค่ะ
พอเปลี่ยนแปลงแล้วอะแฟนเพจก็จะรู้สึกว่าโอ๊ยครั้งที่แล้วยังอวบอยู่วันนี้ตัวนี้ตัวเล็กแล้วอย่างนี้นะ
ค่ะ
ดูไม่รู้
เธอคนนี้ไม่ต้องแนะนำกันเยอะนะคะ เจอกันบ่อย
แนะนำหน่อยสิอยากแนะนำไอ้
อ่ะอยาก แนะนำกันใหญ่นึงโอเคค่ะ
แนะนำกันนะ โอเคคุณหน้าคุณตากันอยู่แล้วนะคะแม่ดานะคะจากเพจฟิตกับดานะคะคุณแม่ลูกหนึ่งเนาะเออ
ค่ะ จะ ลูกเท่าไหร่
อยากหลายลูกดี
ลูกหนึ่งแล้วลูกหมาอีกหนึ่งเป็นลูกสอง
ลูกหนึ่ง ลูกหมาอีกหนึ่งเป็นลูกสองตอนนี้ก็เลยลังเลนิดนึงลูกหมาหรือลูกคนเพราะเลี้ยงเป็นลูกเลยมา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะวันนี้เรามายังไงนะ
วันนี้เรายังไง วันนี้เรายังไงยังไงนะไม่รู้เหมือนกัน
วันนี้เราจะมา ออกกำลังกายง่ายๆสบายๆค่ะไม่ต้องกระโดดสไตล์คุณแม่นะลูกหนึ่งลูกสองลูกสามได้หมดเลยง่ายๆนะคะเป็นสำหรับผู้เริ่มต้นเนาะจะได้ไม่ท้อนะจะได้ไม่ยากเกินไป
ค่ะ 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 คุณแม่นะคะใครที่เริ่มไปแล้วแล้วหยุดไปแล้ว แล้วก็เริ่มใหม่เรานับเป็นผู้เริ่มต้นหมดนะคะ ตอนนี้ใครที่กำลังจะแบบ เหมือนแบบถอยหลังไปเขาเรียกว่าลดน้ำหนักแบบเต้นหน้าห้าน9 9 3หลัง2 9 3หลัง 2 อย่างนี้
ไม่สรุปไม่ไปหน้ามาหลังสักที
ไม่ไปไหนสักที แต่ว่าผิดไหม
ยามไม่ผิดดีกว่าไม่ทำอะไรเลยทุกคน
ไม่ผิด เพราะอะไรเพราะเราก็ ก้าวหน้าหลังสองเหมือนกันนะคะเมื่อกี้นั้นลืมแนะนำเพจคุณชื่อ
เออ
ค่ะ
อะไรคะ คุณเปิดเพจแล้วคุณไม่ฝากไม่ได้นะคะ
ฝากเพจด้วยนะคะ
ค่ะ
Be Your Own ค่ะ
บีโอน
บีโอนโอนไว
โอน
ค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปออกกำลังกายง่ายๆกันนะคะเอาไม้ไว้ที่พี่ดาตัวหนึ่งนะคะ
คนรักคุณ โอเค ได้เลยนะคะ
เดี๋ยวเราหมุนไมค์กันดีกว่าได้ เดี๋ยวจะเป็นคนเริ่มก่อนนะคะ ทุกคนถอยหลังไปค่ะ นี่เรามีพิกัด
มา เอาไปพี่ไข่
เพราะอะไร พิกัดของเรา
เดี๋ยว ตกขอบ
พิกัดของเธอเป็นอะไร
ตกขอบอุ้ยเป็นถังชานะคะตัวนี้ต้องพกนะคะเวลาออกกำลังกายเราต้องมีด้วยตลอดมา
ช้า เพราะว่า จ้ะ เพราะอะไร เพราะว่าวันนี้เราไม่มีตากล้องนะคะ มันไม่มีใครขยับกล้องตามเรา เราจะต้องมีพิกัดของเรา อันนี้เป็นเช็คนะคะ เติมพลังของเรานะคะมาร์กไว้
อันนี้ก็เป็นเช็คกระปุกค่ะ
อันนี้เป็นถังชานะจ๊ะ
อันนี้ก็กินเป็นผงไปเลย โอเค ได้เลย เดี๋ยวเราพร้อมนะคะ
เรียกว่าหวานเข้าท้องเลยทีเดียวมา
เดี๋ยววันนี้เราจะทำกันประมาณ 45 วินาที หรือว่า 1 นาทีใครไหวนะคะ ถ้าเกิดคนเริ่มต้นเนี่ย ถ้าเพิ่งเริ่มทำก็นับก็ได้ 12-15 ครั้งนะคะ แต่วันนี้ไม่
ตามกำลัง
อยากนับให้ทุกคนรู้สึกว่ารำคาญเนาะ ก็เหนื่อยตอนไหนก็พักตอนนั้นเดี๋ยวเราจะนับถอยหลังให้นะคะ พร้อมท่าแรกของเรานะคะเดี๋ยวเราจะให้แนะนำท่าก่อนท่าแรกเราจะทำแบบนี้ ทีนี้วิธีค่ะพับสะโพกไปด้านหลังนิดนึงแล้วเวลาเราทำแบบนี้ใช่ไหม ทำเร็วๆทีนี้เราจะเร็วๆมันจะเกร็งหน้าท้องหน้าขาก้นมันจะได้หมดเลยแต่ถ้าสมมุติเราทำอย่างนี้ มันจะไม่ได้อะไรเลย <laughs> นะคะทุกคนอันนี้เป็นผีกองกอย
มันจะได้ความตลกนะคะคุณอาจจะล้มไปได้
นะ เพราะฉะนั้นก่อนทำนะคะให้ทุกคนโฟกัสแล้วก็ท่าดีๆพับสะโพกไปด้านหลังก่อนนะแล้วก็ปุ๊บแบบนี้นะคะ
ซ้ายขวาได้หมดเลยใช่ไหม ได้หมด
ตามใจตามแต่ใจจะใฝ่ฝันเลยขอแค่เร็วไปค่ะไป เรื่อยๆนะคะทีนี้ท่านี้ได้ไหลด้วยเห็นไหม เกร็งหน้าท้องไว้ขมิบเขมวไว้เสมอนะคะ45องศาให้ดู ถ้าเกิดทำไปเรื่อยๆแบบนี้นะเอาความเร็วเอาเท่าที่ทุกคนไหวแล้วกันเนาะแต่ว่าให้เกร็งหน้าท้องไว้นะคะถ้าเราพับสะโพกไปด้านหลังนิดนึงเนี่ยหน้าขาเราจะทำงานเพราะฉะนั้นท่านี้มันเป็นแบบ full body เลย ไปเรื่อยเรื่อยดีดีเกร็งหน้าท้องด้วยคุณแม่จะขาวเหลือเกินข้างหลังฉันเกลียดแบบได้ไหม
เริ่มหยุดไม่อยู่แล้วอ่ะมันมีความรู้สึกว่าหยุดไม่อยู่แล้ว
ชื่อหฤทัยเนี่ยชื่อหฤทัยเหมือนกันนุกก็หฤทัย
นี่ฉันก็เรียกสองฉันก็ไม่รู้ว่าเขาชื่อหฤทัยฉันก็เรียก
เหมื อนหยินกับหยางอ่ะ
หฤทัย
อีกฝั่งหนึ่งขาวอีกฝั่งหนึ่งดำไป5 4 3 2 1แบบนี้ เฮ้ย
นี่เอาจริงแล้วใช่ไหม
เอาจริงอะ
เอาจริงแล้วเหรอไม่น่าละเหนื่อยเลย
เดี๋ยว ทำนานขนาดนี้เธอคิดว่าฉันซ้อมเหรอ
ฉันก็นึกว่าซ้อมเมื่อไหร่จะหยุดอะไรเงี้ยรู้สึกว่าสตาร์ทแล้วรู้สึกว่า
ฉันไม่ซ้อม เดี๋ยวเธออธิบายท่าของเธอด้วยนะคะไปค่ะ
ตัวพุ่งไปไหนก็ไม่รู้
ค่ะ
นี่หนีบไว้
ต่อไปนะคะท่า
ท่าอะไรท่า
ค่ะ
โอ๊ยสตัน
เหนื่อยท่าเดียวลืมท่าตัวเองแล้ว
เรียกว่าลืม
ท่านี้ไหม
ท่านี้ค่ะ
คุยกันไหม
นี่
โอเคนะคะท่านี้นะคะก็ย่อไปข้างหลังนะคะ
ทำเป็นปกตินะคะ
ถ้าใครอยู่เฉยๆนะคะ
ค่ะสคอร์ส
มันจะไม่ได้อะไรนะคะก็คือได้แหละได้ความบันเทิงนะคะแต่ถ้าอย่างนี้มันก็จะ
ค่ะ
advance ขึ้นมาอีกนิด
ค่ะ
ก็จะพับสะโพกไปด้านหลังใช่ไหม
นึงนะคะ พับสะโพกไปด้านหลังใช่
แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็ก้าวขาก้าวชิดก้าวชิดหนัก
ก้าวค่ะ ก้าวชิดก้าวชิดเกร็งหน้าท้อง
เก่งหน้าท้องเหมือนกันไปเลย มา
เหนื่อยตรงไหนก็หยุดนะคะ
แล้วย่อไว้อย่ายืดอย่ายืดย่ออย่างเดียว
ค่ะ
ไปเรื่อย ไปพูดด้วย
แขนขาหน้าท้องได้หมดเลยนะคะ
กินแรง
หย่อนก้นไป
ทำไมถึงไม่พูดแกด้วยค่ะแกโควิดด้วยแกค่ะ
เออ
ฉันก็คิดว่ามีคนนับให้มีคนอะไรให้ฉันไม่ฉัน
ค่ะ ค่ะ
ไม่
ต้อง
เก่ง
รับไง
นับเองค่ะคือ
เก่งหน้าขาอยู่ค่ะตอนนี้ทั้งหน้าขาหน้าท้องเลยค่ะตอนนี้
เวลาที่ฉัน เวลาไปแล้วเนี่ย มันจะเป็นลักษณะของสติสตังก็จะไม่อยู่ไงทุกคน
เพราะถ้า
<laughs>
สติสตังก็จะอยู่
เขาไม่นับถอยหลังก็ทำไปถึงพรุ่งนี้
ค่ะ
นี่อีกนิดนึงถึงเขาใหญ่แล้วนะทุกคน
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
อีกนิดนึงไป
ย่อไว้
ตอนนี้
ไป
ตอนนี้นะคะหน้าขาเริ่มแข็งแล้ว
ไป
ร้อนแล้ว
ค่ะ
ลาเริ่มล้าวลานใช่ไหม
เริ่มใช่ค่ะ
น้องโอนเฮ้ยน้องโอน37พี่ดา47คุณพระแต่เป็นแม่เหมือนกันทุกคนค่ะ
ค่ะ
อย่าหลุดนะคะตรงกลางด้วยนะคะปิยดาค่ะ
ไป 5 5 5 5 5แล้วก็5
มาจุด
ห้า
คือ5 5นี่คือคนอารมณ์ดี
สี่ สาม
ยัง
5
ห้า
5ไหวไม่ไหวอ่ะ5 4 3 2 1เหนื่อยไหมคะ
ฉัน
ยังไม่หยุด
อยากจะแบบ <laughs> เมื่อไหร่จะ
5
ห้าค่ะ
เป็นไงบ้างคะสนุกสนานกันไปเราอย่าเครียดนะมาออกกับพวกเรานี่แหละมา
ห้าแล้วค่ะ ค่ะ
ไปค่ะ
ค่ะค่ะ
หมุนค่ะคุณค่ะหมุนค่ะคุณไปไปไปค่ะไป
ค่ะ
มา
ต่อท่าต่อไปนะคะสควอต
จ้า squat แล้วก็เขย่งเขาเรียกว่า
squat เขย่งนะคะ
A squat นะคะ
A squat ใช่ค่ะ
ท่านี้เนาะเราอ้าขาประมาณสะโพกนะคะทีนี้ทุกคนอยู่ที่
ค่ะ
mark จุดด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
เพื่อนๆคะถ้าเกิดสมมติว่าใครหลุดจากกล้องนะคะ พิมพ์มาด้วยนะคะ
ค่ะ
เพราะวันนี้ไม่มีใครไม่มีตากล้องเลยนะคะ โอเค
<laughs>
เราย่อนะคะ
ย่อค่ะ
เสร็จแล้วเราขึ้นมาแล้วเราพร้อมเขย่งแบบนี้โอ้เนี่ย45
ขึ้น
องศาประมาณนี้
ค่ะ
เขาอยากเห็นหน้าเธอแหละเธอขาเอาไปขึ้น ขากว้างอีกนิดนึง
เขาก็อยากเห็นฉันด้วยฉันก็ผอมดำเหมือนกัน
ดี ลงเขย่ง ขึ้น
ขึ้น
เกร็งหน้าท้องห้ามกลั้นหายใจ
เขย่ง เกร็งหน้าท้องไว้ท่านี้นะคะ
ต้องด้วย
พับสะโพกไปด้านหลังเหยียดก้นไปเยอะ
ก้นได้ขาได้เนาะ
ๆฉันเพลินมากเลยนะ
ได้ ได้ทุกส่วนเลยค่ะอันนี้
ฉันอยู่ข้างหลังฉันเพลินนะขาวก็ขาวตูดก็เด้งว่ะ <laughs>
<laughs>
เมื่อเช้านะคะ
ค่ะ
สามีเขามาส่งนะคะ ตั้งแต่ลดลงมา50เนี่ยสามีรักสามีหลงมากนะคะ
เขาอยากโดนรักโดนหลง
เขาบอกว่าหนูเชื่อแล้วพี่แอลที่พี่แอลบอกว่ามันมีข้อเสียอยู่
ค่ะ
ข้อเสียก็คือ1นะคะเปลี่ยนเสื้อผ้าหมดตู้2ก็คือสามีอาจจะหึงคุณผิดปกติ
เนี่ย <laughs>
ข้อดีและข้อเสีย
ใช่
ถ้าเธอไม่นับนะคะเธอก็ทำไปถึงพรุ่งนี้ค่ะไป
มา มา <laughs> ห้า สี
4
่
ถ้าไม่นับอีกฉันจะถีบไป
สาม
2
สอง หนึ่งค่ะไม่ค่ะปลื้มตัวเองค่ะที่ตัวเองสามารถทำได้เพราะว่า
อย่าหลุดกล้องค่ะอย่าหลุดกล้องค่ะ
<laughs>
เขาปลื้มเขาว่า
ค่ะ
ก็คือเหมือนแบบปกติ
พยายามพยายามมาหลายปีแล้ว
จ้ะ
แล้วก็ส่องพี่แอล
ตกไหมตกกล้องไหม
อยู่ตลอดเวลา
ตก
ตกกล้องไหม
ถ้าตกก็พิมพ์มาด้วยใครตกก็เป็นบาปของคนนั้นเขาเรียกว่าบุญบาปเอาเองนะคะ
<laughs> พยายามที่จะลดน้ำหนักมาแบบหลายปีมาก3-4 ปีได้ละก็ส่องเขาอยู่นั่นแหละ
ส่องมาหลายปีมากฉันถามว่า
ส่อง
แล้วมาส่องฉันบ้างไหมเนี่ย
ส่องผ่าน <laughs> เขาเรียกว่าชื่อหฤทัยเหมือนกัน
<laughs> ส่องส่องส่องกันมาหลายปีมากกว่าจะตัดสินใจ พี่แอล ขอโทษนะคะ
ถ้าเข้าตั้งนานแล้ว
ทัก
เออก็57ไปนานแล้ว
ไม่ประเด็น
ค่ะ
อ่ะฮะ
อ่ะเขาเข้ามาแล้วเขาเข้าโปรแกรมเสร็จแล้วเขาก็เป็นอินดี้ไง
ค่ะ ค่ะ
เออหลบซ่อน
introvert ซื้อไปแล้วก็กินเองดม
หลบ กินเอง
อย่างไง
เองโค้ช
ดมเอง
อ๋อหมายถึงว่า
ทักก็ไม่คุย
หว่านเข้าปากอย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วสรุปว่าซื้อไปกินเองผอมไหม
ไม่ผอมค่ะ
ถึงบอกว่า
เพราะฉะนั้นนะคะ
ใช่
เพราะฉะนั้นต้องมีโค้ชดูแล
ใช่
ถูกนะคะอย่างน้อยที่สุดเขาก็จะ
เพราะว่า
ค่ะ
ฟาดนิดนึงแหละ
จ้ะ จ้ะ
เออ
ใช่ค่ะ
พูดแล้วฉันใจดี
อุ้ยเขาก็จะใจดีนิดนึง
จริงดึงกันนะคะโอเคเราพักเนาะเมื่อกี้เราทำ3 เซตแล้วนะคะเอ้ย 3 1เซตแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
เซต
ค่ะ
3ท่าแล้วเดี๋ยวเราจะทำกันจริงๆแล้วอ่ะมันควรจะทำสักประมาณ3เซตเนาะมันจะกำลังดีแล้วก็พักระหว่างท่าเนี่ยประมาณ1นาทีสำหรับคนใหม่ก็อาจจะ1นาทีครึ่งอย่างเงี้ยประมาณนี้อย่าพักนานเพราะว่า
ใช่ใช่ค่ะ ถูกค่ะ ค่ะ ค่ะ
ร่างกายมันเริ่มแบบเผาผลาญแล้วเพราะฉะนั้นถ้าพักนานเนี่ยไม่เท่าไหร่พอเรานั่งปั๊บเราขี้เกียจแล้วเราพอแล้วอย่างเงี้ย
อ่ะใช่ ใช่ไม่ไปแล้ว <laughs> ไม่ไปต่อ
เพราะฉะนั้นไปค่ะ
ล้อ
ค่ะ
ไปค่ะไปไหนก็ไป
เล่นล้อเล่นกับตัวเอง
ไปค่ะ
ไป
ละพักก่อน
<laughs>
อือหือ เฮ้ย ลมดีดี
โอ้ยลมมาแล้วลมมาแล้ว
พร้อม
ค่ะพร้อมค่ะ
เก่งหน้าท้องเหมือนเดิมแล้วไปเลยนะจะไม่อธิบายท่าแล้วนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะอย่าหลุดนะฮะโอเคพับสะโพกค่ะ
ไม่หลุดค่ะ ค่ะ
ไหนยืนก่อน
ยืน
ทิ่มก้นยังไม่ย่อยังไม่ย่อทิ่มก้นก่อนทิ่มก้น
ทิมก้น แอนก้น
ไหนถีบทีนึง นี่เด้งป๊อกเหลือเกิน
โอเคไป
ค่ะ
เรื่อยๆค่ะ ทีนี้ทำตัวให้เป็น45องศาไว้ ความพร้อมไม่มีดีข้างหน้าต้องตามข้างหลังนะคะ
ความพร้อมไปนานแล้วนะ
สุกยาซาบะป้า
ความพร้อมไม่มีค่ะ
ถ้าเกิดว่าเพลงมันเข้าจังหวะทุกคนก็ทำใจนะคะ
เออ
ดนตรีมันอยู่ในหัวใจ
ไม่ เนาะอย่าคิดว่าไงทำลุกขึ้นมาทำก่อน
ไม่ต้องมีเพลงก็ได้แต่ถ้ามีเพลงมันจะดีนะมันก็จะบิ้วนิดนึง
ใช่
จะบอกก่อนเลยว่าออกคนเดียวมันไม่ได้หรอกต้องมาออกกับเพื่อน
ไม่ได้ออกหรอก
ขาซ้ายขาขวาอยู่ไหนวะ
ขนาดท่าตัวเองยังลืมเลย
<laughs> ออกกับเพื่อนนี่คือเพื่อนจี้ตลอดค่ะ
ใช่ไป เรื่อยเรื่อยท่านี้ไม่ยากนะคะทำอาจจะทำนานนิดนึง
เพื่อนไหนนะ กระดาเพื่อนอะไรนะ Sexy Fit by Elle เพื่อนอะไรอีกนะ
อ๋อ
บีโอ
บีโอนค่ะ
น รีบโอนโอนไว
โอนไว้นะคะ
ฉันชอบชื่อเพจเธอมาก
<laughs>
ไป5 4 3 2แล้ว1
ไป
ไปค่ะ
ไปค่ะ
เฮ้ยอย่าไปหายใจแรงใส่ไมค์ <laughs> เอาไปค่ะ
เฮ้ยรักคุณเป็นเคยเห็นไหมเนี่ยเฮ้ยรักคุณเนี่ย
เฮ้ย ไป
ถูกไหม
ถูก
ค่ะ
อ่ะ
ก้าวชิดก้าวชิด no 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 อันนั้นท่าใหม่เลย
ก็
ไหนวะ
พับพับฉันจะเปลี่ยนท่าให้เธอนะทุกคน ย่
เห็นไหม
อย่อไว้
พับก้นไปข้างหลังเหมือนเดิมนั่นแหละนะคน
พับก้นแล้วย่อไว้นะคะไม่ต้องยืดนะ ท่านี้ง่ายมากอะแต่ว่ามันได้นะ
ค่ะ
โอ้แต่น่าจะเหนื่อยจะบอกว่าง่ายเหมือนโดนหลอกยังไงก็ไม่รู้นะถ้าไม่อยากถูกหลอกแล้วเธอลุกขึ้นมาทำกับพวกฉันนี่
ได้หน้าขาเยอะค่ะ
จ้า
นะลุกขึ้นมา
เราอย่าไปหายใจใส่เขาเขาจะได้รู้สึกว่ามันง่าย
ลุก จะได้รู้ว่า เอ้ยความรักมีอยู่จริง
เพราะมันงานสบายเห็นไหมเนี่ย
ออกกำลังกายค่ะ
หน้าก็ยังยิ้มอยู่เลยไหนโอนยิ้มธุรกิจเธอดิ
ค่ะ <laughs>
เมื่อเช้าเจอยิ้มธุรกิจไปดอกหนึ่งฉันขำกากเลย
หลายดอกแล้วค่ะ
เจอยิ้มธุรกิจไปเดี๋ยวห้าห้าเฮ้ยห้า
สักพักพี่อาจจะไม่อยู่ตรงนี้นู่นขี่ไปนู่น
เราบันเทิงเขาว่าเธออยากให้เธอทำนานๆ5 4 3 2 1 0 love you love you
ค่ะ love you ด้วยนะ
เพราะอยากให้อยู่กับเรานานๆทำนานๆจะได้เป็น
อ่า
cardio จริงๆอะ
cross air นะคะ
สองท่าสุดท้ายนะคะ
ท่าสุดท้ายนะคะ
เซตที่สอง
ค่ะเริ่มค่ะ
เราเหลืออีกเซตหนึ่ง ไปขยง ท่านี้ไม่ต้องอ๋อนะเป็นไงคุณอาจจะเป็นอย่างนี้ได้นะคะอันนี้มุกใช่ไหม
อันนี้คือ
หาแบบนี้นะคะคุณ
แบบว่า
คุณแม่
ค่ะ
ค่ะไม่ค่อยได้ใช้เนี่ย
ไม่ขาไม่ค่อยได้ใช้ค่ะช่วงนี้ค่ะ
ใช้แต่นิ้วเนาะ
ใช้แต่
ทีนี้
นิ้วสั่น
ค่ะ
เมื่อกี้นะคะเนี่ยอันนี้เขาไม่ได้ไอ้นี่นะเขาสาธิตให้ดูว่าถ้าสมมติว่าเราย่อลึกเกินไปอ่ะ
ค่ะ ค่ะ เยอะเกินไปค่ะ
สมมติเราย่อลึกเกินไปน้ำหนักเราอาจจะไปข้างหลังแบบนี้ได้
ใช่อาจจะใช่ค่ะ
แบบนี้ไม่โอเค
นะคะอันนี้ไม่โอเคนะคะอันนี้
จ้ะจริงๆแล้วอ่ะ
อ่า
ลุกขึ้นยืนเราอาจจะย่อแค่นี้แค่นี้พอคนใหม่
ลุกขึ้นยืน ย่อแค่นี้ค่ะ ค่ะ
เราจะได้ไม่หงายหลังเมื่อกี้
ใช่ค่ะ
ปกติเขาแข็งแรงมากเมื่อกี้เขาทำให้ดู
ค่ะ ทำให้ดู
สถานการณ์จริงเลย
ทำให้ดูค่ะทำให้ดู
จริงแล้วมันจะเป็นแบบนี้
ใช่ใช่ ค่ะ
ถ้าช่วงแรกๆจะเป็นอย่างนี้ไม่ต้องตกใจนะคะปกติ
ค่ะปกติค่ะไปค่ะ
ไปจ้ะ นิดเดียวเอาขึ้นเลยเราย่อพับลงนิดนึง
ชิว
ปึ๊บ
ไปเลยนะ
เออไปเลยค่ะ
คนใหม่นะคะ
ค่ะ
เวลาใครเหย่งเนาะ A squat อะค่ะจะเป็นเหมือนโอนเนาะเพราะว่าโอนก็เพิ่งเริ่มออกกำลังกายนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
คือการประคองข้อเท้าเอ็นร้อยหวายอะไรเงี้ยมันจะยังไม่แข็งแรงเนาะ
ถูกค่ะ
ข้อดีของการทำ A squat นะคะเวลาที่มันแข็งแรงขึ้นใช่ไหมแล้วเวลาเราสะดุดอะเราจะไม่ล้ม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้ นี่แค่ทำก็ล้มแล้วเห็นไหมแต่ถ้าเราทำท่านี้ไปเรื่อยๆนะคะ
ใช่
ไอตัว
แต่มันไม่ยากทุกคนอย่าเพิ่งคิดว่ามันยากลุกขึ้นมาทำก่อน
ใช่ค่ะ
ตัวกล้ามเนื้อมันจะพยุงข้อเท้าได้ดีแล้วมันจะทำให้เราใช้ชีวิตประจำวันได้ดี
ค่ะ ห้าค่ะ
ห้าแล้วค่ะมันรอนับอยู่
สี่ <laughs> สาม
3
สอง หนึ่ง
1 เฮ้อ
ศูนย์เซ
เอ๊ะ
love you love you
อย่าไปไกลอย่าไปไกลโอเค3ท่าแล้วไหม3 ท่าเซตที่2เมื่อกี้จะบอกว่า
ค่ะ เซตที่สองค่ะ
ข้อดีของการทำ A squat นะได้หน้าขานะคะ
ค่ะหน้าขา
แล้วก็ตรงนี้
น่อง
น่อง
ด้วยจ้ะ
น่องแล้วก็
ใช่
ไอ้กล้ามเนื้อตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
มันจะสร้างเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
แต่ถ้ามันจะสร้างขึ้นเนี่ยมันจะต้องทานโปรตีนให้ถึงด้วย
ใช่
เวลาเราออกกำลังกายแบบนี้เราต้องโหลดโปรตีนเพราะโปรตีนเป็นอาหารของกล้ามเนื้อนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากใช้ชีวิตประจำวันอันนี้เราไม่เน้นถึงว่าหุ่นดีอะไรนะ
ใช่
เน้นถึงหมายความว่า
เอาสุขภาพดีก่อน
เอาสุขภาพก่อนค่ะ
ขึ้นลงรถพาลูกส่งโรงเรียนอะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
สมมติรถสูงขนาดนี้ลงไปแล้วตรงนี้ไม่แข็งแรงมันอาจจะแหะได้อย่างเงี้ย
ค่ะ แฮะได้ใช่ค่ะ
ทำให้ดูแล้วเพราะฉะนั้น
ค่ะ
การออกกำลังกายแบบนี้ก็ทำให้เราแข็งแรงใช้ชีวิตประจำวันปกติ
แข็งแรงใช่ใช่ค่ะ ต้อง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 ออกกำลังกายบวกด้วยนะคะถ้าอยาก
อ่ะพูด ไป อยู่ในจุดที่โยนไม้ละ
บวกคือ
ถ้าอยากหุ่นดีนะคะหุ่น firm
นิดหน่อย 20%
ใช่ 20%ค่ะแล้วก็โปรตีนเป็นส่วนสำคัญอาหารนี่คือพูดได้ง่ายๆว่า 80% เลย
ใช่ทีเนี้ยโอนอ่ะทำงานยุ่งมากนะคะทำงานประมาณ6วัน
ใช่ ใช่
6วันเนี่ย สะดวกสบายยังไงเวลาเรากินเชคตัวนี้
สะดวกสบายค่ะไม่คือพูดได้ง่ายว่างานอ่ะมันอยู่ที่โต๊ะเราทุกวันตลอดแล้วก็อย่างหนึ่งคือไม่มีเวลาแม้กระทั่งเดินออกไปโรงอาหาร
ตลอด อ่า
ถึงขั้นว่าต้องพกไปที่ทำงานด้วยค่ะ
แล้วอันนี้ใช้เวลา
อ่าฮะ
ใช่
2 นาทีในการเขย่าดื่ม
เขย่าเขย่าเขย่าดื่มค่ะทำงานได้อยู่
แล้วก็อยู่ได้ไหม
อยู่ได
ได้ค่ะ
อยู่ได้
้
อยู่ได้ทั้งวันเลยค่ะ
อยู่ได้อร่อยด้วยสะดวกด้วย
ใช่ค่ะ
ก็จากเคยติดกาแฟใช่
ปลอดภัย
ใช
ไหมตัวนี้ก็
่
ชงเป็นกาแฟกินที่โต๊ะได้เลย
ใช่ใช่ค่ะ
เนาะแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะก็ถ้าให้แอลเตือนเนาะแอลก็จะบอกว่าลุกขึ้นยืดเหยียดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะได้เราจะได้ไม่เป็นออฟฟิศซินโดรมเนาะจริงๆอันนี้มันก็สะดวกแหละก็เป็นห่วงน้องก็บอกว่าโอเคมันได้นะ
ใช่ค่ะ ใช่
shake มันก็ทดแทนมื้ออาหารได้จริงๆมันสะดวกที่ไม่ต้องเสียเวลาเดินไปแต่ว่าหลักๆแล้วก็ต้อง ลุกขึ้นมายืดเหยียดเนาะทุกๆแบบ 15 นาทีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ แบบ ใช่ต้องพยายามเดินเข้าห้องน้ำบ่อยๆ
ใช่
อือฮึ
ใช่ค่ะ
โอเคเซตที่3 เริ่ม
ได้เลย
<laughs> ค่ะเซตที่สามเริ่มแล้วค่ะ
ชิบหายละเมื่อกี้อยู่ตรงไหนวะ
อ่ะตรงนั้นล่ะ
นั่น
ตรงเนี้ย
ไม่ใช่ค่ะเธอมาอีกค่ะ
เติมอีกน้อยนึง
เธอมาอีกน้อยนึงค่ะ
โอเค
ไม่น่าเลยไม่น่าหยิบขึ้นมาเลย
ค่ะ
พร้อม
พร้อมค่ะ
ไป ถอย เรื่อยๆไป เซตสุดท้ายแล้วนะคะ เซตนี้จะรู้สึกเหนื่อยผิดปกติ เพราะว่าเราทำมาเซตที่3แล้ว แต่อยากให้ทุกคน หายใจลึกๆ
ทำต่อไปนะคะทำต่อไปเพราะว่าทำไปนิดเดียวเนี่ยมันจะยังไม่ได้อะไรเนาะถ้าเกิดว่าทำต่อเนื่องไปหัวใจก็ได้ทำงานมากขึ้นนะคะ
หายใจด้วย
เลือดก็จะได้สูบฉีดดีขึ้น
ฉุบฉีด ฉุบฉีด
สูบฉีด
<laughs> โอเค เรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
อดทนอีกนิดเดียว3เซตเซตที่3 นี้ก็จบแล้ว
เหมือนท่าแรก ตอนแรกที่ฉันยกแขนขึ้นลงนี่แหละ
ใช่แต่ตอนเนี้ย
อ๋อเหรอโอ้
ลงไม่ได้แล้วค่ะ
อ่ะขึ้นอ่ะฉันลืมอ่ะ
ใครมีปีกกระพือปีกทำบ่อยๆเนี่ยปีกหายเลยนะทุกคน
เฮ้ย ท่านี้นะคะ ก็จะได้ไหล่หน้า ไหล่หน้าเนาะ
ใช่
โอเค ลืมเลยอ่ะนี่ถ้าพี่ดาไม่เตือนก็คือขี้เกียจเลยเนียน
ฉันนึกว่าฉันทำผิดด้วยซ้ำน่ะนี่ฉันทำผิดมา2 ครั้งเลยเหรอ2 เซตอะไรอย่างเงี้ยจริงๆไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะทุกคน
5 4 3 2 1ถ้าสมมุติว่าอยากได้ไหล่ก็ทำยกขึ้น
ค่ะ
แต่ถ้าไม่ได้อยากได้ไหล่ก็อยู่เฉยๆแต่ว่าการที่เรายกไหล่ขึ้นอ่ะ ยกแขนขึ้นมันจะทำให้เผาผลาญมากขึ้นแคลอรี่ก็จะ
อ่าฮะ
ลดเผาผลาญได้ดีขึ้น
รู้สึกร้อนแขนเลยนะ
ค่ะ
ทำไปทำมาเป็นร้อนแขน
โอเค
นี่
ค่ะ
อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อย่างนี้ใช่ไหมทุกคนนะ
ใช่ค่ะ
ย่อ
คุณไม่ต้องยืดย่อไว้ย่ออีกย่ออีก
อ่ะ ไปเลยนะคะทุกคนไม่พูดพร่ำทำเพลงเพราะว่าเรามีการฟอร์มท่าแล้วก็คุยกันเยอะแล้วค่ะบันเทิงกันไปค่ะ
ค่ะ บันเทิงค่ะ
บันเทิง ทำเป็นเล่นไปแค่เนี้ย
dead air dead air
อย่ามาขำอย่ามาขำนะอย่ามาขำนะว่าอันนี้มันแบบมันได้ตรงไหนวะเนี่ยฉันออก้ที่บ้าน
ได
100% ก็จากอะไรง่ายๆแบบนี้แหละทุกคนค่ะ
แล้วก็พื้นที่ไม่เยอะด้วยเนาะ
ง่ายๆแบบนี้นะคะ ใช่ก็ยกกระแยกไปเนาะใครมองมาเฮ้ยตลกว่าทำอะไรวะป้าอะไรอย่างเงี้ยนะใครกลัว
ป้ากำลังออกกำลังกายค่ะ
ป้าออกกำลังกายว่ากำลังเซ็ตหุ่นสวยอยู่นะจ๊ะ
แล้วป้าต้องนับด้วยนะ
ค่ะ
ไม่เพลินมาก 5 4 3 2
ชึบ
1 ไป
ไป
โอเคมาทุกคน
สควอชค่ะ
มา
เดี๋ยว
ค่ะ
ต่อเลยต่อเลยไหม
รอบนี้นะคะเซตที่ 3
ค่ะ สควอชเอค่ะ
อ่ะ
ไปเลย
อ้าวได้แล้ว
ค่ะไปเลยนะคะ
โอเค
โอเค
อย่าย่อลึกเดี๋ยวหงายท้องท่านี้อ้าขากว้างขึ้นอีกนิดนึงอีกนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
อ้าขากว้างอีกดีพับสะโพกย่อแค่นี้นิดนึงพับสะโพกไปด้านหลังพอ
ค่ะ
โอเค มือเป็นอิสระ
<laughs> อยากจะโบยบินแล้วค่ะตอนเนี้ย
แฮ่
จริงๆก็แบบว่าเอาไว้แบบว่าโมเมนตัมก็ได้นะเผื่อใครที่แบบว่ารู้สึกจะ
<laughs>
เรียกว่าอะไรนะจะล้มอะไรอย่างเงี้ยเอาไว้เป็นห่วง
ค่ะ
สมมติว่าอ้าแขนมันก็จะทำให้ล้มถ้าไปข้างหน้ามันก็จะถ่วงให้เราไม่หงายหลังนี้
เออ
ส่วนเราจะชอบทำไปแบบนี้เพราะว่ามีความรู้สึกว่ามันมั่นคงมากขึ้น
ใช่ค่ะ ค่ะห้าค่ะ สี่ค่ะ
พี่นายยังเพลินอยู่เลย
สาม
ปล่อยให้เขาทำไป
สอง หนึ่ง I love you
กลับบ้านเขาเพลินให้เขา
ค่ะ
โอเค มา
พูดให้ถึงความฟิต
อ่ะ เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้าง
เหนื่อยก็ไม่เหนื่อย
ค่ะ ฟิตค่ะ
ไปยังไงบ้าง
ฟิตค่ะตอนนี้
เหนื่อยไหม
เหนื่อย
ท่ามันง่ายมากเนาะ
ใช่
แล้วแต่ว่าเรา
แต่ได้เหงื่อ
ได้เหงื่อ
ได้เหงื่อเยอะมาก
แล้วก็มันไม่ได้ใช้พื้นที่เยอะเนาะ
ใช่
ก็อยากให้ทุกคนลองเอาสามท่านี้ไปลองทำดูนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทำง่ายๆที่บ้านได้เลย แล้วก็ใครเป็นคุณแม่เนี่ยจริงๆอ่ะทำเซตหนึ่งก็ได้
ใช่
ท่าละ15นาทีหรือ1นาที
ถูก
ทำ3เซตหรือว่าตอนที่ลูกหลับอะไรอย่างงี้เนาะก็ได้หมดเลยอย่าเอาข้อจำกัดออกไปนิดหน่อย
ใช่ ได้ ค่ะ
ให้มันรู้สึกว่าเราได้ทำแล้วก็พอรันทำแบบ 21 วันเป็น routine อ่ะ
ใช่
มันจะรู้สึกสดชื่นเองเพราะว่า
ใช่ ค่ะ
หลายคนไม่ชอบออกกำลังกายตอนแรกโอนก็บอกว่าไม่เอาไม่ออกได้ไหมพี่แอลอย่างงี้
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นไง
อ๋อออกทุกเช้าเลยค่ะ
มันติดกลายเป็นแบบตื่นเช้ามาออก
เหมือนขาดอะไรไป
จริง
มันรู้สึกไปเองว่าถ้าไม่ออกปุ๊บเหมือนรู้สึกฉันป่วยอ่ะ
ค่ะ
ไม่รู้ใครเคยเป็นเหมือนดาไม่ได้ดาเป็นถ้าไม่ออกปุ๊บไม่ได้ขยับแข้งขยับขารู้สึกว่าเหนื่อยจังเลยอ่ะไม่สบายไม่สบงไม่สเบยอะไรอย่างเงี้ยเนาะลุกขึ้นมาทำนิดนึงมันก็จะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ยืดเส้นยืดสายกันนะคะ
เป็นกำลังใจให้คุณแม่นิดนึงค่ะ
โอเคนะคะสำหรับคุณแม่นะคะสำหรับคุณแม่นะคะ ใครที่เหนื่อยใครที่ท้อใครรู้สึกว่ามันยากแค่งานบ้านหรือว่าการดูแลครอบครัวเนี่ยมันวุ่นวายมันยากอยู่แล้วนะคะ ลองจัดนิดนึงค่ะสัก5นาที10นาทีก่อนนะคะของดาเดี๋ยวนี้ก็คือตื่นนอนปุ๊บก็คือรีบยืดเลยนะคะเนาะก็เป็นกำลังใจให้ไม่ยากนะคะพอเราได้เริ่มแล้วมันจะสตาร์ทนะ
ใช่ ใช่
หยุดไม่อยู่เลยนะคะ
ออกกำลังกายนิดนึงคุณแม่เร่งรีบ
ใช่ค่ะ คุณแม่เร่งรีบก็เหมือนกันค่ะ ตื่นขึ้นมาตี 4ค่ะ ก่อนลูกๆเลยค่ะเพราะลูกๆตื่นตี 5คุณแม่ต้องออกกำลังกายก่อนค่ะ สัก10นาทีก็ได้หรือ15นาทีก็ยังดีค่ะ ตามด้วย shake ค่ะ แล้วก็หากับข้าวให้ลูกทานค่ะ ก่อนที่จะไปทำงานแล้วก็ไปส่งลูกๆค่ะ ที่โรงเรียน
จ้ะแล้วหลังจากที่เราดูแลสุขภาพเนี่ยเขาเรียกว่าครอบครัวบรรยากาศในครอบครัวมันเปลี่ยนไปไหมหมายถึงว่าเด็กๆก็ได้เริ่มดูแลตัวเองมากขึ้นไหม
ใช่ เริ่มดูแลตัวเองมากขึ้น ก็หันมาแบ่ง shake กับคุณแม่ทานแล้วทุกวันนี้ค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้คุณแม่เนาะแอลอาจจะยังไม่ได้มีลูกนะคะ
ใช่ ค่ะ
มีแต่ลูกหมาแต่แค่รู้สึกว่า
ไม่น่ามีละ
ไม่น่ามีแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าแบบว่ามี member ที่เป็นคุณแม่เยอะแล้วหลายคนก็พูดว่าอายุเยอะแล้วแบบมีลูก2ลูก3แล้วลดไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยก็เนี่ยมาทำให้เห็นเลยนะคะว่าสามารถลดไปได้นี่จาก 60 ตอนนี้เหลือ 50 กว่าแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็อยากให้ดูความเปลี่ยนแปลงของแต่ละคนไปเรื่อยๆ แล้วก็อยากให้ลุกขึ้นมาดูแลสุขภาพยิ่งอายุเยอะขึ้นนะคะ ก็ยิ่งต้องดูแลตัวเองมากขึ้น
ค่ะ
เราจะได้ใช้ชีวิตได้ท่องเที่ยวได้ไปสังสรรค์ได้ไปใช้ไลฟ์สไตล์ของตัวเองนะคะ ถ้าเกิดใครที่ยุ่งไม่มีเวลาทานอาหาร แนะนำว่าอย่าอดอาหารนะคะเพราะยิ่งอดคุณจะยิ่งอ้วนนะคะใครที่บอกว่าอยากน้ำหนักลดแล้วกินน้อย
ใช่ ค่ะ
บอกเลยว่าคุณจะสุขภาพพังแล้วขาดสารอาหาร เพราะฉะนั้นลองเอาโปรตีน shake ตัวนี้ไปทานดูนะคะ สามารถทักมาหาที่เพจพวกเราได้เพจเลยค่ะ
ฟิตกับดาค่ะ
Be Your Own ค่ะ
แล้วก็เพจ Sexy Fit by Elle นะคะ วันนี้เรา3คนไปแล้วนะคะ
บ๊ายบาย